หนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ต้องซื้อล๊อตเตอรี่หนึ่งใบก็พอ เป็นเลขที่ขี้เหร่มากเลยผมไม่ชอบเลย ยังไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรารอจนธูปหมดนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เสือลงตลาดนะครับ อยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับ แล้วก็ องค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นท้าวทองล้นนะครับ วันพรุ่งนี้วันหวยออกนะครับ สายมูห้ามพลาดนะครับ วันนี้เราจะได้เลขเด็ดเลขอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเสี่ยงดวงกัน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไป เช่าบูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะกราบไหว้ท่านทองล้นนะครับ วันนี้เรามาในช่วงเย็นเนาะเราได้เปรียบตรงที่ว่า เราอยู่ใกล้ๆนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทไม่รับเงินเนาะให้มาหยอดตู้เลย
ค่ะเราหยิบผักจ้าหนึ่งร้อยดอกไม้นะคะไปหยิบได้นะคะที่มาสองคนมาคนคนได้นะคะ
นะครับยิบค่ะ ดอกไม้ชุดนี้ ชุดเล็กๆเนาะ นี่ครับก็จะเป็นชุดบูชานะครับ คือตอนนี้ก็คือเวลาเย็นมากแล้วนะครับเวลาเย็นเนี่ยคนก็ยังมาเรื่อยๆเลยนะครับ มายันเที่ยงคืนนะไม่เชื่อรอดูเลย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปนี่
เดี๋ยวเราก็เอา
น้ำแดงไม่ต้องปรุง
น้ำแดงไม่ต้องเปิดเนาะ
ลูกนี่
ปักนี่
เสร็จแล้วก็เอาข้าวไปผูกตรงห้อง
หนูขอผูกนะ
เอาผูกช่วยกัน
อ่ะ อ่ะผูกช่วยกันแล้ว
เอาทั้งสองคนไปผูก
โอเคครับนี่ก็คือ
หนุนไปจุดได้ตรงนู้นหนุนที่จุดที่
เป็นเลขนะครับคุณผู้ชม ยังไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวเรารอจนธูปหมดนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราก็จุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา
ไปปักเนี่ยมาด้านนี้เข้ามา
ภาษาอีสานก็เอิ้นไต่เนาะ จริงๆเราถือไว้ก็ได้เนาะ คือเขาไม่ให้ปักตรงนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนเขาจะรอดู เลขตัวเองเนาะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะจดใจจดจ่อก็คือจะมีเก้าอี้ให้บริการประชาชนนั่งรอเลยเนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขเยอะแยะเลยเอาเดี๋ยวเรา ปักเสร็จแล้วก็ นั่นเขาได้เลขแล้วปักเสร็จแล้วเราก็นั่งรอเลยเนาะโอเค สององสองพอแล้ว
จริงเหรอ
ฮะ หนึ่ง เจ็ดได้ล่ะ
ไม่มี
ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบอก หนึ่งอ๋อหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุดเสี่ยงดวงนะครับคุณผู้ชมที่มาไหว้ท่านทองลงแล้วนะครับก็มาเสี่ยงดวงที่นี่นะครับเมื่อกี้ผมได้หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นเลขที่ขี้เหร่มากเลยผมไม่ชอบเลยท่านให้มาเนาะก็ต้องซื้อนะครับ <laughs> โอ้เลขขี้เหร่ ฮะ
ยังเหลือเลย
ยังเหลือเลขทูบอีกนะครับคุณผู้ชมเอาไม่เป็นไรนะครับ เราต้อง เสี่ยงดวงนะครับก็คือหนึ่งเดือนนี้เราก็ต้องซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบก็พอนะครับอย่าซื้อเยอะนะครับแต่ว่าในกระเป๋าผม
สอง ดึงเจอสองครั้งแล้ว
กี่ซองใบ เต็มไปหมดเลย โอเคนี่เป็นแผงลอตเตอรี่นะ เยอะเลย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับลอตเตอรี่ ก็ล่าสุดนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วเนาะ เออมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะนะครับ ไม่ถูกได้ยังไงว่าเป็นแพรแบบนี้ <laughs> เออ นี่นี่ใบละร้อยอยู่นี่นี่ใบเดียวอยู่นี่ นี่แผงดังนะเนี่ยแผงดังเขาถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยแผงนี้ <laughs> นี่ใบละร้อย อ่า
เอาอีกพี่เว็บมีของเองอีกสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เหรอไม่เป็นไรหรอก
นี่ไง
ไหน เออ ไม่เป็นไร อืมงั้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราซื้อเยอะแล้ว
พอแล้ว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  <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป
ดูไม่ถูก
ดูเลขทูปกันดีกว่านะครับเพราะว่าจะมีเลขทูปอีกนะครับเราซื้อ เราซื้อมั่วไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันสองใบเมื่อกี้เราน่าจะมาแผงเมื่อกี้ นะเขาบอกอย่าซื้อเยอะครับ เออ โอเค มาเลย
เริ่มสวยแล้ว ได้ยังคะ
สาธุ มีเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดแน่นอนเลย เห็นไหมมันเลขพ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อันนี้
เลขหามเลขหาม
เลขพ่อ
พอซื้อละลูกพอละ
ซื้อแล้ว
มันเข้าเป้าแล้วละลูก
<laughs> อ่ะนะครับนี่คือเลขที่เราได้ก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เอานึกว่าเจ็ดศูนย์หนึ่ง
นี่ อ่าเดียวกันเลยนี่โอ้โหอยู่ใกล้กันเลยเนี่ยเจ็ดศูนย์หนึ่งใช่เลยเป็นเลขประจำ แต่ไปมาเป็นเลขสองไหม
นี่แหละเลขหนึ่งเลขเจ็ด
เออนั่นแหละ
หนึ่งกับเจ็ดอันเดียวกันได้เผื่อเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งไง
แต่ว่าถ้าอยากถูกจริงเนาะ กว้านซื้อทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับคุณคุณผู้ชมถ้าอยากถูกจริงก็กว้านซื้อให้หมดเลย
เยอะแยะเลย ถ้าตรงนี้ไม่พอ
เออ เออกระถางนี้ นี่ นี่นะครับ ถ้าอยากถูกจริงๆก็มากว้านซื้อในกระถางนี้ได้อีกนะครับ ก็จะมีเจ็ดสี่สี่เลือกได้เลยนะครับคุณผู้ชม
หรือไม่พอก็นู่น
หรือหรือไม่พอก็กระถางนี้ได้อีกนะครับ มีอีกกระถางหนึ่งนี่ครับเจ็ดศูนย์หกแปดเจ็ดเจ็ดนะฮะ
นู่นสิบกระถาง
อ่า สิบกระถางไปเลยนะครับ ไม่ถูกให้มันรู้ไปนะครับผมไม่ได้ตลกนะ ผมพูดเรื่องจริงนะ ซื้อได้นะ <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับก็หวังว่าพรที่เราขอไปนะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับ คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ ถ้าอยากจะมากราบไหว้บูชาท่านนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ แล้วก็มาขอโชคขอลาภนะครับ มาเสี่ยงดวงนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็เชิญมาได้นะครับ ที่วัดเขาช่องลมนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็บอกว่าวัดเขาช่องลมศรีราชาเดี๋ยวเขาก็เข้าช่องลมในอีกเอาอีกอะ
อืมไม่เป็นไรก็เขาช่องลมนะครับ ก็ไปที่นู่นเลย ไปที่ที่ศรีราชานะครับ ก็มาได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเสือหลงตลาดนะครับ ก็จะกลับบ้านกันนะครับเอ่อพรุ่งนี้ก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ซื้ออีก <laughs> นั่นฝันเนี่ยคือเขา <laughs> โอเคครับ กลับบ้านกัน บ๊ายบายน่าจะดีเนาะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย ตังปิวไปแล้วอืม